สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ มาพ้อกับบ่าวพอเพียงนะครับเนาะกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ตลาดนัดบ้าน บ้านข่าวครับตรงกับเช้า วันพุธ ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้อง ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันพุธกับวันเสาร์พี่น้องเด้อ ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิ บ้านเขว้าครับ อยู่ใกล้ๆกับอำเภอบ้านข่าวนะครับอยู่ใกล้ๆใกล้กับใกล้ๆกับน้ำมันปตทบ้านข่าวเด้อพี่น้องเด้อ สิพาไปเบิ่งข้างในตลาดแห่งนี้เพิ่นเอา งัวเอาควายไว้ถึงรถครับพี่น้อง นี่นะครับเพิ่นก็ซื้อกับหากันอยู่จังซี่แหละครับนี่ซื้อได้แล้วก็ ก็เปลี่ยนจังซี่ครับซื้อได้ก็เอารถต่อท้ายกันเปลี่ยนแบบนี้ครับพี่น้อง กำลังเปลี่ยนกันอยู่ โอ้บับมัดบีบัตเตอร์บ่ได้เนาะเนี่ยคืองามแท้แนวนี่เนาะ ปีเตอร์ชาเล่ ชาโลเล่ เกี่ยวแหยงงามๆเอาเบิ้งให้เบิ้งครับถ่ายบรรยากาศเบิ้งนะพี่น้องเด้อเนี่ย ถ่ายบรรยากาศเบิ้งอ้วนตัวนี้ก็บักใหญ่เลยตัวผู้
ลงลงอยู่ของ
กำลังซื้อหากันอยู่
โง่บ่จูงเอาไปลงคอก อันตรายจูงหามันนั่นน่ะหัวใหญ่หาดึงบ่อยู่
เวียดนามกำลังเข้ามาครับหมอกขาว ถือห้อยถือหัวใหญ่ครับ วันนี้ก็มีเขามาตลาด อยู่ด้วยครับเมื่อนี้ โอ้ตัวนี้งามไว้ กำลังถ่ายของนี่ครับพ่อชาโลเล่ เล่กับสายเนื้อตัวเนี่ยเล่กับเล่กับ เล่กับเล่อันมามันเด้อ แถวนี้เท่าไหร่เนี่ยไม่
หมื่นสอง
หมื่นสองเนาะตัวตัวเมีย อืมลงไปหมื่นสองตัวเมีย นะครับชาวเล่หมื่นสองครับตัวเมีย ตัวขาวเนี่ยได้ไหมตัวขาวประมาณเด้
ตัวนั้นเก้าพันห้า
ตัวขาวนะตัวแดงเด้
ตัวแดงเจ็ดพันห้า
โอ้เจ็ดพันห้า เก้าพันห้าเจ็ดพันห้าอันนี้หมื่นสองให้บอกวิวไหม เรากินข้าวอยู่
เก้า
เอาจำได้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองสี่หก
สองสี่หก
หกศูนย์หนึ่งสอง
หกศูนย์หนึ่งสองน้องห้อยยังเนาะ
ห้อยบอยครับ
ห้อยบอยเนาะขอบคุณครับผมห้อยบอยเอากินข้าวอยู่ นี่หมื่นสองครับเอาถ่ายให้ดูครับตัวหาเราเด้อครับเด้อนี่สามตัว ตัวนี้เจ็ดพัน โอ้ ตัวนี้เก้าพันห้าตัวเมีย สูงก็ประมาณร้อย ประมาณ เมตรหนึ่งมั้งครับตัวนี้ต่ำเมตรหนึ่งตัวนี้ตัวตัวตัวเจ็ดพันเนี่ยครับ เบิ่งสองตัวนี้ครับพี่น้องงามๆครับ มันเป็นของผู้ใดวุ้นี่ยังเจ้าของผู้เห็นเพื่อน
เอ้า มันต้องปูนาดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไป หมื่นสองพันห้าร้อยตัวเนี้ยหัวโล้นตัวเนี่ยแม่น้อย เออหัวโล้นหัวโล้น ไม่ฝากเบอร์ไหม ฝากเบอร์ไหม
ศูนย์เก้าแปดแปดครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่สี่หกหนึ่ง
สี่สี่หกหนึ่งนะห้อยยังครับผม
ห้อยตั้มครับ
ห้อยตามเนาะห้อยตามไม้ตัว
มาหกตัวครับ
วันนี้นะ
ครับ
ใส่นี่หมดเลยเนี่ย
ครับ
เขาขายดีไหม
ก็พอได้ขายอยู่ครับแต่
เออเป็นตัวผู้ตัวเมียเอามา
เป็นแม่โครงครับสองแม่
โอ้โอ
ครับ แล้วก็ตะปูรุ่นรุ่น
้ พอพอมีเศษค่าน้ำมันอยู่ตัว
สองตัว ครับมีอยู่ครับ
นิดหน่อย
มี
เอออ่าโอเคโอเคขอบดีใจดีใจด้วยดีใจด้วย หมื่นสองพันห้าร้อยครับตัวนี้หนาดีของเราด้วยครับเนี่ย อืม ตึบดีตึบดี เพลงดีแท้เนาะวันนี้ออกเพลงดีแท้เนาะวันนี้ ขายข้างหลังเบิ้งครับลองไว้หมื่นสองพันกับห้าร้อยตัวนี้ครับ
ผูกกับแม่เนี่ย
โอ้รายละแปดพันยกเลยวันนี้พ่อ
ครับ ฮะ
ยกเลยวันเนี่ย
ยกชุด
เป็นเท่าไหร่พ่อราคา สองตัว
เอา เอา ตีไว้จากอันนั่นไปจากเจ็ดพันห้า
หมื่น
คู่เนี่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาพ่อพอใจบอกเบอร์
หมื่นครับครับผม เออ
บอกเบอร์นะครับ
ศูนย์หกห้า
ครับ
ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
ครับขายยกเนาะขายยกตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
ครับขายยกยกยกแพ็คยกแพ็ค
ยกแพ็คแพ็คคู่แพ็คคู่
ครับ แพ็คคู่เลย
หนึ่งผู้หนึ่งเมีย
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยเอาโอเคครับพ่อครับเบิ่งรายละเอียด
ครับผม ถ้าบ่ไก่ส่งให้ได้
เออบอกไก่ส่งให้ฟรี
ยี่สิบสามสิบโลส่งได้
อืมพร้อมเลี้ยงพร้อมเลี้ยง
เออ
งามงามงามเอา
เออ
ได้ของรอมาเจ้าวะเนี่ย
ว้ายเนาะ เลี้ยงใส่คู่กันเข้าออดหลอดตัวเนี่ยแม่นบ่
อืมแมนกลมรอบที่ดีตัวเนี่ย
เออ
ดูเรื่องก็ดีตัวเนี่ยตัวเมียของเราเนี่ย
ที่ดำเนี่ยเมื่อวานเนี่ย เขาให้เนี่ย เรื่องน้ำตาลหลา เออ เขาก็ให้จิล่ะ
นี่แหละครับเทียบราคาเด้อสิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวครับพื้นห้องไว้ครับยกแพ็ค ต่อรองได้อีกอยู่ อีกตัวนึงครับคู่มันตัวเมีย ว่าพอเพียงมาสวยพี่น้องมื้อเนี่ยว่าเพิ่นก็เริ่มไม้ไปแน่แล้วก็จะไทยเท่าที่เบิ่งเห็นมีนี่แหละครับ ครับพ่อกับให้ก่อนพ่อก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เหลือเหลือเท่านี้เหลือออกมาเท่านี้
เหลือแม่ลูกครับมื่อเนี่ย
เอาไว้อีกตัว
ออกมา
เอามาสิบตัว
สิบตัวเลยครับ
บาดเป็นพระเอกของการขายของตลาดนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวแม่ลูกเดี๋ยวมาตัวเนี่ย
เหลือแม่ลูกครับ
เท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
ว่าสิบสี่ห้าร้อยครับเปล่าหลายดอก
หมื่นสี่พันห้าร้อย
แมนครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้
ตัวผู้
ลูกที่เท่าไหร่ <laughs> เขาคือดีแท้
ลูกสองตัวครับนะลูกสองตัวแล้วล่ะ
ลูก ลูกสองตัวแล้วเราบัดนี้ตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
แมนครับ
เอาน้อยก่อนบอกเบอร์เนี่ยเอา
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
แปดเจ็ดสาม
ครับ
หนึ่งสองเก้าห้าครับ
ครับห้อยก่อนเนาะห้อยก่อนบ้านหนองบัวขาวครับเราขายดี
ครับผม
เอานี่ครับเบิ้งอีกเทียนึง แม่เขาอ่ะ เขาดีถึง
เอางามพวกครับ
แต่ลูกเขาตัวแดงๆเนาะว่า ห้อยก่อนจะไปไล่มาทางนี้นะห้อยก่อนแม่แล้วลูกมาทางนี้ไหนนะ
เนี่ยมันขึ้นเขียนไว้สั้นเหรอ เนี่ยมันขึ้นเขียน
เออนี่มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วสวยๆแดงๆสวยๆแดงๆละหันหน้ามาดูลูก หันหน้ามาดู
ครับ
หันหน้ามาทางนี้ดู เออนั่นนั่นนั่นงามงามรอรอเอาครับนี่เบิ้งเอาเด้อรอไว้สิบสี่หมื่นสี่พันกับห้าร้อยน้องให้ก่อนเนาะ
แมนครับแมน
ต่อได้อีกอยู่โทรหาเราเด้อครับเด้อเนี่ย ไปส่งไกลๆมาไหนเนี่ยให้ก่อน
เอา ส่งได้ผลแล้วครับ
เออส่งได้เบิดแต่ว่าได้ว่าได้ซื้อเนาะ
แมนครับมาจะซื้อคุยกันได้ครับ
เออคุยกันได้คันบ่ไก่หลายเนาะ
แมนครับ
เอาครับขอบคุณครับให้ก่อน อืมเบิ่งงามๆกับแม่ลูกคู่นี้ครับ โอ้ไข่ลูกงามเนาะ
แม่ไหนลูกดีครับ
เป็นลูกลูกลูกไทยบ้านนี่ลูกหยอดนี่เนาะ
ใช้บ้านไหนล่ะครับ
เออ ลูกตะปูสิเหรอ
ลูกปูครับ
ได้จากมือเหรอพวกเนี่ย
สะเบือหักกระล้นนะครับ
เออนี่เนาะครับครับเอา พ่อกับพ่อมาพ่อมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อมาได้มาสองตัว
เดี๋ยวมาสองตัว
แม่สาว
เออ
โอ้สีแดงดีแท้
เออ
แดงปิดออก มันเนาะบ่ามันเนาะบือเรื่องดี อืมสูงกับประมาณร้อย ยี่สิบได้หรอบ้างเนี่ยร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเนาะ สองตัวเลย
ตัวหนึ่งสิบสามตัวหนึ่งสิบห้า
ตัวไหนสิบห้าพ่อ
ตัวตัวตัวใหญ่ผม
อ๋อนี่ตัวนี้สิบสามเนี่ยตัวนี้หมื่นสามพัน ตัวนี้หมื่นสามพันตัวหลังพุ่นหมื่นห้าเนาะหมื่นห้าพัน
ตัวหน้าสิบห้า
เออตัวนี้หมื่นห้าพันนี่เห็นแต่หัวอยู่นี่ใส่กระดิ่งเนี่ยเนาะ
เออ
อืมเอาพ่อบอกมาพ่อมาบอกเบอร์เนี่ยเอา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง
พ่อมาเนาะเอามาบอกน้อยนี่ครับตัวนี้หมื่นห้าพัน
พ่อมา ตัวใหญ่ห้าพัน
ห้องไว้ ห้องไว้ตัวนี้ติงพ่อแม่นบ่ตัวนี้ตัวกระดิ่งนี่ติหมื่นห้าพันน่ะ
เออ
นี่ตัวไหน
ตัวนี้ละ
ตัวนี้มันใหญ่กว่าเจ้
เออตัวนี้ใหญ่กว่า
อืม งามของเราอยู่ครับเอาจะได้โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ย รายละเอียดเทียนึง
หมดความ
หมดพร้อมหูบดเนาะ
ดี ดีสุขความ
หูบดสีแดงดีสดดี
ดีดี เอ โทรมา
เอาครับเนี่ยท้ายเบิ้งทางเบิ้งนะครับเดี๋ยวทางหลังพร้อมเด้อเนี่ยเบิ้งของพ่อมาครับ เบิ้งหลังเอานี่ตัวนี้ตัวนี้หมื่นสาม
ห้า
ตัวหลังหมื่นห้าแดงแดงเนี่ยครับเบิ้งข้างหลังพร้อมขวัญก็ดีทั้งสองตัวด้วยครับเนี่ยขวัญจับหลังพร้อมเนี่ย อันนี้ก็ขวัญบ่อนบ่อนคนนางครับบ่อนคนนางคือกันครับเนี่ย เขาว่ามันคุ้นเหมือนสันว่าเขาว่านะครับโบราณเพิ่นว่าก็ว่าตามเพิ่นครับผม นี่ครับ ครับแม่นบ่แม่นกันคอมเมนต์มาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บอกกันเป็นวิชา วิทยาทานครับผม เอาครับโทรหาเราครับนี่ของพ่อมาครับ ครับมาสวยครับพวกนี้แม่ห้อยก็เริ่มวางหลายกันอันไหวกันแล้วครับพี่น้องมาสวยมาสวย ปกติจะเต็มนี่แหละครับพี่น้องมันนี่เบาพอเพียงมาสวยก็เลยได้ท้ายทำนี่แหละครับ เอาเท่าที่เหลือนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งกันแจ้
ครับ ยังยังไม่เห็นท่านได้เห็น
ฮะ ว่าไอ้นี่เป็นว่าแม่สาวมันทำงามนะ เออราคาถึกๆเบิ่ง
กำลังท้ายอยู่เนี่ยสองตัว
เออเพิ่นใช้อยู่นะ
ตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวกระดิ่งนี่เท่าไหร่พ่อตัวกระดิ่งเนี่ย ตัวกระดิ่งนี่หมื่นห้าเดีย
โอ้ตัว ตัว ตัวใหญ่นี่ว่าสิบห้าตัวนั่นสิบสามตัวหลังเออ
มาหมื่นห้าเออเอาเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะท้ายให้แล้วเจ้าค่อยบันทึกผมมาเด้อผมจะส่งไลน์ไปให้เบิ้ง
เออ เนี่ยตัวเนี้ย น่ะ เออเบิ่งดูเบิ่งดูงามตัวเนี้ย
นี่
ตัวนั้นสิบสามนะตัวตัวหน้าน่ะ
ตัวนี้หมื่นสาม เราไม่เห็นหรอกพ่อ
เออ
เอาถ่ายแล้ว พี่น้องเมื่อนี้ว่าผมเพียงสังเกตเห็นไอ้หนุ่มหมวกขาวครับพี่น้อง ถามหน่อยว่าเป็นเป็นสายเนี่ยเป็นสายของเวียดนามพี่น้องเด้อเนี่ยเป็นมาซื้อ วันนี้ก็เข้ามาตลาด ของชัยภูมิแล้วครับเป็นซื้อสายนี่ครับเนี่ย สายเนื้อนี่ครับรถยาวบักใหญ่มา วันนี้เพิ่นก็มาชัยภูมิครับ ไอ้หนุ่มหมวกขาว สายเวียด เมื่อกี้เป็นเห็นไปซื้อที่เช้านู่นเหรอครับพุ่นละพุ่นละ โอ้นพุ่นละครับ ซื้อใส่คอกไว้เพิ่นก็มาเอา ใส่รถนั่นไป หกล้อไป มาฮอดชัยภูมิแล้วมื้อนี้ครับเวียดนาม เอา
ถ้ามีค่าปากบอกว่าเสียไปบอกมัน เอามันบ่เป็นหยังอะ ตลาดก็มีค่าปากเบิด
พ่อเลี้ยงสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันนี้เวียดนามผมมาซื้อหัวสิ
อันอันนี้เสียเปียก
โอ้นี่ของเสียเปียขอนแก่นโอ้ขอนแก่นเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นอันเวียดนามคนเดียวคนเดียวหมวกขาวๆเป็นบ่น่ะ
ขอนแก่น เออ
คุณน่ะ
แม่นกับพวกเดียวกันน่ะมา
โอ้เพิ่นมาน้ำกันอ๋อครับครับ
เออ
เอาเอาเพิ่นซึมฝากสิพ่อ
ตัวนี้เอาไปบ่เบิดแล้ววันนี้เขาอีฝากไว้อันเด้อ
โอ้ฝากไว้อยู่เนี่ยโอ้เนี่ยสายเดียวกันมาจากขอนแก่นเสียเปียกับเวียดนามมาน้ำกันเอาครับ
เออ
สองคันตัวนี้มาสองคันตัวนี้มือเนี่ย ครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะขอจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ไว้สำนีนะพี่น้องเด้อวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศครับ สอบถามในห้อยเพิ่นว่าเพิ่นก็ขายกันดีอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ตลาดคึกคักอยู่มาสวยครับก็ขอจบคลิปไว้สำนีนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ